สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่การวันหยุดพี่การมีเวลาว่าง พี่การก็จะทำต้น Christmas ต้น Christmas ของเรานะคะ <laughs> อันนี้ซื้อแต่ปีกายนี่พี่น้อง ต้น Christmas ตัวนี้เนาะ แล้วก็หน่วยมูตักเสีย ซื้อแต่ปีกาย แล้วก็เฮาก็เอามาประดับประดาใหม่เนาะค่ะ พอฮอดมื้อ เพราะนั่นแล้วเฮาก็เอาไปเก็บไว้คือเก่าเนาะค่ะ นี่จ้ะ ห้อยไว้เนาะ มักสีนี่มันเหลี่ยมๆ สวยดีพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ สวยงามบ่ มีบักแอปเปิลนำ แล้วก็มีลูกไฟสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ จริงๆ แล้วมีหลายแนวอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ห้อยหลาย ปีกายนี่ห้อยเต็มจนว่าเวินเวอร์อลังการ เวอร์เกินไปไง ห้อยหลายๆ พ่อใหญ่ก็ได้ตาห้าม อย่าห้อยเยอะ อย่าห้อยเยอะอยู่เล่า ถ้าแม่นความเล่าห้อยหลายก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่อีกหม่อง ตรงไหนอีก เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ แค่นี้ก็น่าสิพอแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันมีไฟ นี่มันมีไฟตัวนี้อีก มีไฟตัวนี้อีกพี่น้อง ไฟตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิให้เบิ่ง มันจะมีตัวหน่อยๆ นะ <laughs> เห็นบ่ แล้วก็มีซานตาคลอสนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไฟ ไฟมันจะอยู่ข้างในพี่น้อง ตัวนี้ จำบ่ได้แล้วว่าซื้อมาจักบาทค่ะ จะมีเขากวางด้วยนะทุกคน สัญลักษณ์ของเขา แล้วข้างล่างแล้วก็จะมีบ้านค่ะ บ้านเปิดไฟอยู่นะคะ มีลุงซานตาคลอสด้วย <laughs> น่าจะพอแล้ว บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง ใส่นิดๆหน่อยๆก็พอเนาะ มันยามเก็บมันขี้คร้านเก็บเด้อบัดนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตกแต่งต้น Christmas อยู่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ